ค่ะ ก็ครั้งสุดท้ายเนาะวันนี้ที่เราจะหมายถึงว่าของเรื่องนี้เนาะเรื่อง quantifier นะคะ เราจะมาดูกันเรื่องเอ่อ both either แล้วก็ neither นะคะเอ่อมาดูกันที่คำว่า both ก่อนดีกว่านะ both เนี่ยค่ะ แปลว่าทั้งคู่เนาะดังนั้นพอมันบอกทั้งคู่หมายความว่า ถ้าเมื่อไหร่ที่เราบอก both แปลว่ามันต้องอนุมานไว้แล้วว่ามันมีแค่สองอันเนาะเพราะถ้ามีสองอันขึ้นไปแล้วเราจะบอกว่าเออทุกทุกคนที่อยู่ในนั้นเนี่ยมันจะกลายเป็น all ถูกปะมันจะไม่เป็นแค่ both เนาะ both คือทั้งหนึ่งและสองมีสองคนมีฉันและเธอนะคะ แล้วก็ที่เอามาไว้ในตระกูลเนี้ยเพราะว่าตัว either กับ neither เนี่ยบริบทมันก็คืออย่างเดียวกันเหมือนกันนะคะ either ก็คือ either คืออันใดอันหนึ่งค่ะ อันใดอันหนึ่ง อันใดอันหนึ่งในสองอันเนี่ยออกไหมเช่นสมมติพี่ถามว่ามีกระโปรงอยู่สองตัวมีสีเขียวกับสีแดง พี่ถามว่าเอ่อ which one do you like เนาะถ้าเราตอบ both คือชอบทั้งเขียวทั้งแดง ถ้าเราตอบ either เอ่อก็คืออันใดอันหนึ่งก็คืออันไหนก็ได้อะไรเงี้ยนะคะ แต่ถ้าเราตอบ neither ก็คือไม่ทั้งคู่เนาะคำว่า neither เนี่ยค่ะ มันจะมีตัวปฏิเสธอยู่ในตัวมันอยู่แล้วนะคะ ดังนั้นประโยค neither จึงไม่จำเป็นต้องมี not ซ้ำนะคะเพราะ neither แปลว่าไม่ทั้งคู่แปลว่าไม่อยู่แล้วนึกออกไหมนะคะ แต่ต้องปฏิเสธสองตัวเหมือนกันเนาะเราไม่ปฏิเสธทั้งหมดนะคะ แปลว่าถ้าถามมาคือมีกระโปรงสีเขียวกับสีแดงใช่ไหมเราตอบ neither ก็คือไม่ชอบทั้งเขียวไม่ชอบทั้งแดงเนาะแต่ถ้าเกิดมีฟ้ามีน้ำเงินมีครามมีม่วงแล้วมีตัวที่สี่ที่ห้าที่หกมา แล้วพี่ตอบ neither ได้ไหมไม่ได้นะคะเพราะว่า neither คือปฏิเสธแค่สองเออปฏิเสธแค่สองเท่านั้นเนาะดังนั้นทั้งสามตัวนะคะ มีโครงสร้างแบบนี้เนาะคือมันอยู่ในเวลาที่เราพูดถึงสองตัวสองคนสองอย่างสองสิ่งอะไรประมาณเนี้ยนะคะ ทีนี้เรามาดูตารางการผันดีกว่านะคะ ก็คือตารางนี้แบบว่าสรุปมาให้อย่างเอ่ออย่างครบถ้วนแล้วล่ะนะคะ ว่ามันจะว่ามันจะอยู่ในประโยคภาษาอังกฤษแล้วมันหน้าตาเป็นไงบ้าง เรามาดูอันที่ง่ายที่สุดคือ both ก่อนนะคะ both เนี่ยแปลว่าทั้งคู่เนาะบางทีอาจจะมี of มาได้เนาะทีนี้ both of บวกเอ่อถ้ามัน both of เนี่ยมันคือทั้งสองอย่างเลยใช่ปะแปลว่ามันต้องบวกนามนับได้พหูพจน์โอเคไหมนะคะพอมันบวกนามนับได้พหูพจน์ มันก็จะบวก verb พหูพจน์เช่นเดียวกันเนาะดังนั้น verb จะผันตามนามนะก็อย่างเช่น both เด็กทั้งสองคน เห็นปะพอเด็กสองคนปุ๊บมันจะเป็น child ไม่ได้แล้ว มันต้องเป็น children ใช่ไหมนะคะดังนั้นตัวนี้ก็เลย both of ใช่ไหมแล้วเราเติมนามพหูพจน์ the children ไปนะคะ ทีนี้เมื่อในเมื่อ verb ผันตามนาม both of the children คือสองคนแล้ว verb ตรงนี้ก็ต้องเป็น verb พหูพจน์ก็เป็น are are tall and handsome ค่ะ เด็กทั้งสองคนหล่อแล้วก็สูงแล้วก็หล่อด้วยเนาะดังนั้น both of บวกนามพหูพจน์และบวก verb พหูพจน์โอเคไหมนะคะอันนี้อันนี้ตาม sense เลยคือแบบมีคนสองคนพอมีบ้านสองหลัง มีรถสองคัน ดังนั้นมันแบบมันเกินหนึ่งแล้ว verb มันก็พหูพจน์แค่นี้นะคะ ทีนี้มาดูตัวที่ยากขึ้นมาอีกนิดหนึ่ง either กับ either of นะคะ either กับ either of มันมันผันยังไงเนาะเออทีเนี้ยค่ะ อันเนี้ยพี่ว่าถ้าจะดูให้ง่ายนะ อาจจะต้องดูตารางใหญ่แล้วดูสีฟ้าคู่กันที่พี่ทำสีมาแบบนี้นะคะ แล้วก็สีเขียวคู่กันที่ทำสีมาแบบนี้นะคะทำไมเนาะอ่ะเดี๋ยวเราลองดูเนาะตัว either ก่อน either แปลว่าอันใดอันหนึ่งถูกปะ either แปลว่าอันใดอันหนึ่งนะคะเอ่อ either กับ neither เนี่ยมี neither แปลว่าไม่ทั้งคู่เนาะไม่ทั้งคู่ ตัวเนี้ยค่ะ มันมีการผันเหมือนกันเนาะ either กับ neither ผันเหมือนกันคือบวกนามเอกพจน์ บวกนามเอกพจน์ แล้วพอนามเป็นเอกพจน์ปุ๊บ verb ก็เลยเป็นเอกพจน์ตามไป โอเคไหม either neither บวกนามเอกพจน์ และบวก verb เอกพจน์นะคะ เราไปดูตัวอย่างเลยเนาะ Either boy stands alone in front of the school. Either boy เด็กคนใดคนหนึ่งนั่นแหละ ในสองคนนะคะ เห็นไหมว่า boy เป็นนามเอกพจน์เว้ย boy ไม่เติม s either boy เด็กคนใดคนหนึ่ง stands alone ยืนอยู่อย่างโดดเดี่ยว เห็นไหม stands ก็เติม s verb เอกพจน์เด็กใช่ไหมดังนั้นพอเราพูด either มันคือแค่อย่างเดียวแค่คนเดียวแหละ verb มันก็เลยต้องเป็นเอกพจน์เพราะใจความมันคือแกหนึ่งคนเท่านั้นในสองคน โอเคไหมดังนั้นเด็กคนใดคนหนึ่งนะคะ ยืนอยู่หน้าโรงเรียน บวกนามเอกพจน์บวก verb เอกพจน์นะ ทีนี้ลองไปดู neither บ้างนะคะ เราบอกว่า neither window is open neither window is open นะคะ ก็คืออันเนี้ย neither แปลว่าไม่ทั้งคู่ เก็ตปะแปลว่าถ้าสมมติมีประตูสองบาน ไม่มีบานไหนเลย มันก็เท่ากับศูนย์อะศูนย์จำนวนอย่างไหมมันก็นับเป็นหนึ่งก้อนนะคะ เราก็เลยนับมันเป็นเอกพจน์ละกันเนาะดังนั้น neither ก็เลยต้องบวกนามเอกพจน์ตัวนี้ก็จะเห็นว่า <clears throat> window ไม่เติม s neither window ไม่เติม s นะคะ verb ที่บอกว่าเออไม่มีประตูไม่มีหน้าต่างบานไหนเปิดอยู่เลย ก็จะเป็น is เป็น verb เอกพจน์เหมือนกันค่ะเนาะ neither window is open เหมือนกันโอเคไหมนะคะดังนั้นเวลาเราดูให้ดู either neither เนาะเดี๋ยวนะขอเป็นสี <coughs> ให้ดู either neither บวกนามเอกพจน์บวกนามเอกพจน์และบวก verb เอกพจน์เหมือนกันทั้งคู่โอเคปะทีนี้ค่ะกฎนี้มันจะเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมันมีคำว่า of มา เมื่อมันมีคำว่า of มา ทีนี้พอมี of เนี่ยค่ะ ให้เราดูอย่างนี้ก่อนว่า verb จะเป็นเอกพจน์ตลอดกาลไม่ต้องจำ verb ไม่ได้เปลี่ยนอะไร โอเคไหมเอ่อ either neither นะคะ ไม่ว่าจะมี of หรือไม่มี of verb เป็นเอกพจน์ทั้งหมดเนาะแต่สิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปคือนาม นามจะกลายเป็นนามพหูพจน์ จะต้องเป็นนามนับได้พหูพจน์เนาะทีนี้ถามว่าทำไมไปดูไปไปลองไปดูความเข้าใจกันดังนี้ค่ะเนาะเวลาที่เราบอก either of อะแก either คือคนใดคนหนึ่ง of คือของ แปลว่ามันต้องคนใดคนหนึ่งของ คนสองคนหรือคนหลายคน ถูกปะดังนั้นนี่เลยเป็นเหตุผลให้นามที่ตามมาค่ะ ต้องเป็นนามพหูพจน์เนี่ยออกไหมเออ คนใดคนหนึ่งของคนสองคน ดังนั้นหลัง of อะมันต้องเป็นไอคนสองคนเนี่ย มันคือมันคือต้องเป็นพหูพจน์แหละโอเคปะแต่ทีนี้พอมาดู verb เอ้ย verb เป็นเอกพจน์แล้วไม่ verb เป็นเอกพจน์อะพี่ ก็เพราะว่าคนใดคนหนึ่งของคนสองคน เราไม่ไม่ได้สนใจคนสองคนนะ เราสนใจคนใดคนหนึ่งเท่านั้น ดังนั้น verb ที่มันผันตามประธานอ่ะก็ยังต้องเป็นเอกพจน์อยู่ใช่ไหมก็ก็เลยยังต้องเป็นเอกพจน์อยู่นะคะ ดังนั้นอันนี้ก็จะเห็นว่า either of ค่ะ these women เป็นพหูพจน์เฉยเลย แต่ enjoys enjoys ยังต้องเป็นเอกพจน์ เพราะเราพูดถึงแค่คนใดคนหนึ่งอยู่ดี เนี่ยป้าสำคัญคือคนใดคนหนึ่งก็ยังเป็น verb เอกพจน์อยู่ อย่างนี้เป็นต้นเนาะหรือตัวอย่างถัดไป either of the hotels hotels เติม s is fine is เป็นเอกพจน์เนาะ hotels เป็นนับได้พหูพจน์นะคะ ใจความคือถ้าเมื่อไหร่มี of มา นามเปลี่ยนเป็นพหูพจน์ที่เหลือเหมือนเดิม โอเคไหมนะคะ ลองดูตัวอย่าง neither เนาะตัวอย่าง neither neither of the movies นะคะ movies เนาะเป็นนับได้พหูพจน์ค่ะ movies เป็นนับได้พหูพจน์ ไม่มีหนังเรื่องไหนเลย ที่มันบอกเรื่องราวเกี่ยวกับความรักโรแมนติกเนาะจะเห็นว่าคำว่า tells tells เป็น verb เอกพจน์เห็นปะอืมนะคะดังนั้น verb ยังต้องเป็นเอกพจน์เสมอ tell stories about a romantic love เนาะหรืออันนี้เขาอาจจะบอกว่า neither of us เห็นไหม us ก็คือหลาย ๆ คนอะไม่มีคนไหนเลยในพวกเรา were on time เนาะเอออันนี้อันนี้ผิดนะคะ อันนี้ต้องเป็น neither of us ต้องเป็น verb เอกพจน์นะคะ was on time เออ was on time neither of us was on time เพราะว่า verb ต้องเป็นเอกพจน์นะจ๊ะ โอเค เออถึงตรงนี้พอเข้าใจไหมคะ มีมีตรงไหนแบบงงสับสนอะไรไหมเอ่ย เออ ถ้าเข้าใจขอ reaction หน่อยหนึ่งกลุ่มโอเค ยังทันเนาะยังทันเนาะนะคะ ดังนั้นเราก็จะไปดูอ่าตัวอย่างแบบฝึกหัดกันเลยนะคะ เพื่อให้เราแบบว่าเอาไปใช้ได้ ทีนี้อันนี้จะจะเยอะนิดนึงก็คือมันให้เติมหมดเลยเนาะ either อันใดอันหนึ่ง neither ไม่ทั้งคู่ both ทั้งสองคน none none คือไม่เลยจำได้ไหม none คือไม่เลยแบบแทนนามไปเลย เช่นสมมติพี่ถามว่า which pencil do you like best แกชอบดินสอแท่งไหน มีคนตอบว่า none none คือ no pencil คือไม่เลยสักอันเนาะพอเราตอบ none ปุ๊บเราไม่ต้องพูด pencil ซ้ำนะคะ ก็ none จบเนาะ all ก็เติมได้นะคะทั้งหมด ให้เราเลือกเติมหนึ่งคำในห้าคำนี้เนาะมีทั้งหมดสิบหกข้อค่ะ อ่ะ เดี๋ยวลองทำดูเลยจ้ะ เอ่อเริ่มกันที่ข้อหนึ่งเนาะจุดจุด of us like the party we met all our friends ข้อนี้ อืม อ๋อ จริงๆ พี่ลืมบอกอีกอย่างหนึ่งคือแบบแบบบางทีมันอาจจะตอบได้มากกว่าหนึ่งเนาะอาจจะตอบได้มากกว่าหนึ่งข้อนี้ all of us like the party ก็ได้ หรือจะ both of us ก็ได้นะคะเออเนาะต่อไปเลย Laila nor Amy pass the exam นะคะ อันนี้ neither nor ค่ะ ไม่ทั้งคู่ neither Laila nor Amy pass the exam ข้อสามค่ะ they are จุดๆ they are working on a new project อันนี้เหมือนกัน they are all busy at the moment they are both busy at the moment ได้หมดนะคะข้อสี่ I'm not sure whether he is trying to be clever or controversial but จุดๆ way เนาะ his article seems full of racist idea but either way ค่ะ ไม่ว่าจะทางใดก็ตาม either way คือไม่ว่าจะทางใดทางหนึ่งก็ตามเนาะอันนี้เราจะเห็นว่าถ้าเป็น both อะ way ต้องเติม s ต้องเป็น both ways นะคะ ก็เลยไม่เป็น both นั่นเองเติมไม่ได้เนาะต่อไป he จุดจุด he neither sing nor dance ค่ะ ไม่ทั้งร้องและไม่ทั้งเต้นนะคะ he thinks that uh, were lying to him เห็น were ป่ะ were เป็น verb พหู ดังนั้นเป็น either neither ไม่ได้เลย ต้องเป็น both ค่ะ ทั้งภรรยาของเขาและแม่ของเขากำลังโกหกเขาอยู่ ข้อเจ็ดจุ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 ด of the two kids did the homework uh, of the two kids นะคะ they had to spend time อันนี้ก็คือ none of the two kids ได้ไหม none คือไม่มีคนไหนเลยในเด็กสองคนทำการบ้าน พวกเขาเล่นเกมคอมพิวเตอร์ทั้งวันนะคะ ข้อแปด I like them ได้เหมือนกัน I like them all หรือ I like them both ก็ได้ ข้อเก้า you should have เออไม่พาสปอร์ตก็ ไอ ดี card เนาะเราเห็น or มาเรารู้แล้วมันคู่กับ either or either your passport or your ไอ ดี card available to pass the European border เออแกต้องมีพาสปอร์ตไม่ก็บัตรประชาชนนะในการที่แกจะข้ามเอ่อไปฝั่งยุโรปได้ Would you like coffee or tea นะคะ แกอยากได้กาแฟหรือชา จุดจุด will do for me เออ อันเนี้ยน่าสนใจค่ะ เพราะว่า เออเรารู้สึกว่าเหมือนมันตอบได้ทั้ง either ทั้ง both ใช่ไหมว่าพี่เออถ้าหนูเจอแบบนี้หนูทำไงดีนะคะเอ่อดังนั้นเนี่ยค่ะคำตอบของข้อนี้เนาะเราก็เลยต้องดูว่า เออ เราหมายถึงว่าอะไรก็ได้หรือเปล่าเนี่ยไหมเราหมายถึงว่าอะไรก็ได้หรือเปล่า เพราะว่าถ้าเราหมายถึงอะไรก็ได้นั่นหมายความว่า เอ่อ อันไหนก็ได้อะนะคะ อันใดอันหนึ่งก็ได้ ดังนั้น either will do for me either will do for me อืม ได้ไหมข้อนี้ หรือว่าได้ both มา จริงๆถามว่าข้อนี้ตอบ both ผิดขนาดนั้นไหมก็ไม่นะคะ เพราะว่าแบบว่า both will do for me ก็คืออืมได้ทั้งคู่นะคะ แต่ว่าทีเนี้ยเอ่ออาจจะต้องระวังนิดนึงว่าบางทีเวลาเราตอบ both อะค่ะ มันอาจจะโยงให้เรานึกถึงว่า both will be fine แปลว่าเราจะเอาทั้งคู่เลยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเนาะเดี๋ยวนี้อ่ะเขียนไว้นิดนึงดีกว่าเนาะการใช้ both will do for me อ่ะมันจะกลายว่าเอาทั้งคู่อะไรเงี้ยซึ่งมันก็เลยไม่เป็นที่นิยมนะคะ ก็เลยควรจะใช้ either มากกว่าว่า อ๋อ อะไรก็ได้อันใดอันหนึ่งเอามาเหอะอะไรเงี้ยนะคะ อ่ะสิบเอ็ด our literature teacher refer พูดถึง refer to several books by contemporary American writer พูดถึงเอ่อนักเขียนชาวอเมริกันร่วมสมัยนะคะ contemporary ร่วมสมัยเนาะ but because I hadn't read anything แต่เพราะว่าฉันไม่ได้อ่านอะไรเลยค่ะ จากวรรณกรรมอเมริกันนะคะ ก็เลยไม่มีอันไหนเลยที่มันคุ้นเคยกับฉัน ฉันก็เลยไม่คุ้นเคยกับอันไหนเลย familiar คุ้นเคย sounded คือดูเหมือนว่า ไม่มีอันไหนเลยที่ดูเหมือนว่าจะคุ้นเคยกับฉันนะคะดังนั้นนี้ก็ต้องเป็น none of them ค่ะ none of them sounded familiar to me ค่ะสิบสองค่ะ all children เนาะเด็กทุกคนค่ะ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่ชอบฟังเรื่องราวที่เล่าโดยคุณปู่คุณย่าทั้งนั้นสิบสามนะคะ จุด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 เฮ้ยสิบสามเป็นข้อที่ดีค่ะ Play particularly well in the football match เราเห็นฟุตบอลแมตช์และแมตช์ฟุตบอลแล้วเราพูดถึงทีม มันต้องมีแค่สองทีมเท่านั้นแหละนะคะ อยู่ที่ว่าเราเลือกว่ามันควรจะเป็น both team หรือมันควรจะเป็น either team หรือควรจะเป็น neither team นะคะ อันนี้เราลองดูด้วยกัน ทีแรกก่อนเลย both team อะพี่ both team ใช้ไม่ได้เพราะทีมมันไม่ได้เติม s แกเห็นเปล่า มันไม่เติม s ดังนั้น both ใช้ไม่ได้นะคะเนาะข้อนี้ ดังนั้นเรามาดู either กับ neither บ้าง either กับ neither ทีนี้พี่อยากให้สังเกตมากว่าข้างหลังมันมี did they did they เป็น question tag อืม เอ่อ question tag คือเรื่องนี้ไม่แน่ใจว่าเราเคยเรียนมาไหมนะคะ เวลาเราเจอ question tag ข้างหลังเนี่ย วิธีคิดมันคือแบบนี้เนาะ ถ้าสมมติพี่บอกว่า I อะไรดีอะ I eat chocolate ฉันชอบกินช็อกโกแลต ใช่ปะวะเนี่ยไหมการการการที่เราใส่ใส่ question tag แปลว่าเราใส่คำถามข้างหลังว่า หรือเปล่านะ อะไรประมาณนี้เพื่อเน้นย้ำซึ่งถ้าประโยคข้างหน้าเป็นบอกเล่า ประโยคข้างหลังเนี่ยจะเป็นปฏิเสธทันที I eat chocolate นะคะ เวลาเราเอามามามาทำเป็น question tag ข้างหลังเราต้องเอา verb ช่วยมันมา verb ช่วยคือ verb ที่เราใช้เพื่อตั้งประโยคคำถาม เวลาที่เราบอกว่า I eat chocolate เราใช้คำว่า do I eat chocolate เนาะดังนั้นข้างหลังคือ do อะค่ะ แต่ทีนี้บอกเล่าข้างหลังต้องเป็นปฏิเสธ don't I ทันไหม I eat chocolate don't I ทีนี้ถ้าประโยคข้างหน้าเป็นปฏิเสธอะ I don't eat chocolate ประโยคข้างหน้านี้เป็นปฏิเสธ ข้างหลังจะเป็นบอกเล่าทันทีค่ะ ข้างหลังจะเป็นบอกเล่า I don't eat chocolate, do I? Do I ทันที นึกภาพออกไหมดังนั้นข้างหลังที่เขามาให้ did they เออ did they เป็นบอกเล่า ทันไหมพอ did they ข้างหลังเป็นบอกเล่าปุ๊บ แปลว่าข้างหน้าต้องเป็นปฏิเสธ เออ ข้างหน้าต้องเป็นปฏิเสธ ดังนั้นพอข้างหน้าเป็นปฏิเสธปุ๊บ เราต้องหาคำที่มันมีปฏิเสธในตัวมันค่ะ อันนี้คือคำว่า neither ทันทีโอเคไหมข้อนี้เลยตอบ neither team play particularly well ไม่มีทีมไหนเลยที่เล่นได้ดีเมื่อคืนนี้ใช่ไหม เออ นะคะ อันนี้เราจะสังเกตว่าทีมเห็นปะเอกพจน์ neither บวกนามเอกพจน์ อ่ะสิบสี่นะคะ We were given two prices for the flight to Paris เนาะ อ่ะ เราได้ตั๋วเดินทางมาสองราคาไปปารีสนะคะ economy and business เนาะ ตั๋วชั้นประหยัดนะคะ กับตั๋วชั้นธุรกิจ Unfortunately ค่ะ โชคไม่ดีเลย โชคร้ายจังเลยที่จุดๆราคามันอยู่ใน budget อยู่ในงบประมาณของฉันนะคะ ทีนี้พอโชคไม่ดีปุ๊บอะแก โชคไม่ดีปุ๊บแปลว่าอะไร น่าจะจ่ายไม่ไหว ถูกปะโชคไม่ดีปุ๊บน่าจะเป็นปฏิเสธ พอเราดูตรงเนี้ย was verb เป็นเอกพจน์ และนามก็เป็นเอกพจน์ แบบนี้ปุ๊บค่ะ น่าจะเป็น neither เลย neither price was เห็นปะพอ neither บวกนามเอกพจน์ และ verb เอกพจน์ อืม เพราะว่าถ้าเกิดเป็น either ใช่ป่ะ either price คือราคาใดราคาหนึ่งมันอยู่ในงบประมาณของเรา เออ ก็โอเคเดี๋ยวก็เลือกราคานั้นถูกไหมเออ แต่อันนี้คือแบบโชคไม่ดีก็คือไม่ได้ทั้งคู่ยังแพงอยู่เนาะ ต่อให้เป็นชั้นธรรมดาก็ยังแพงอยู่เงี้ยนะคะสิบห้าเนาะ มีผู้ป่วยเจ็ดคนในวอร์ดค่ะ แต่เจนนิเฟอร์รู้สึกเหงามาก เพราะว่า all the others ค่ะ คนที่เหลือทั้งหมดเนี่ยแก่กว่าเธอหมดเลยสิบหกค่ะ The old couple seem rather disappointed คู่รักคู่เก่าเนี่ยดูผิดหวังมากเมื่อพวกเขาได้รู้ว่า learn that อย่าลืมนะ learn ไม่ได้แปลว่าเรียนเรียนอย่างเดียว มันแปลว่าได้รู้ว่าก็ได้ เมื่อพวกเขาได้รู้ว่าเออบ้านเนี่ยกำลังจะถูกขายค่ะ จุดๆ knew what to say อันนี้ค่ะ the old couple เนาะ couple แปลว่าคู่รัก อืมอันนั้นคู่รักคือมีสองคนแล้วถูกไหมคู่รักคือมีสองคนดังนั้นข้างหลังที่บอกว่าเอ้ยพวกเขาเศร้ามากผิดหวังสุดๆดังนั้นข้างหลังคือแบบพวกเขาไม่รู้จะพูดว่าอะไรเลยนะคะแบบรู้สึกแย่จนไม่รู้จะพูดว่าอะไรก็จะเป็น neither knew what to say เนาะเออ neither knew what to say ทั้งคู่ไม่รู้จะพูดอะไรค่ะ neither knew what to say อ่ะโอเคค่ะ คิดว่าทุกคนน่าจะจดเสร็จเรียบร้อย เรามาเอ่อดูไปที่ตัวนี้กันเลยดีกว่าเนาะว่ามันหน้าตาเป็นยังไงพี่ให้หนูทำอะไรคะเนี่ยนะคะก่อนอื่นเนาะขอให้ดูตัว the ขอให้ขอให้ดูสองตัวนี้คู่กันก่อนค่ะเนาะสองตารางนี้คู่กันเนาะอันนี้คือหนึ่งอันนี้คือสองอันนี้คือสามโอเคปะขอให้ดูหนึ่งกับสองคู่กันก่อนนะคะอย่างแรกเนี่ยคือให้ดูว่าตัว number of เนาะ number of คือจำนวนที่นับเป็นเลขได้คือเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ถูกป่ะดังนั้น number of เนี่ยมันจะบวกกับนามที่นับได้พหูพจน์ค่ะ โอเคไหมเช่น number of children number of houses number of cars นับได้แล้วต้องเป็นพหูพจน์ให้พี่ด้วยเนาะเออทีนี้มันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงค่ะว่าถ้าเป็น the อะ the มันคือมีหนึ่งเดียวในโลกถูกป่ะ the sun the earth the moon ถูกป่ะดังนั้น the มีหนึ่งเดียวในโลก verb ต้องเป็น verb เอกพจน์ค่ะ โอเคไหมนะคะ แต่ถ้าเป็น a เออ a ต่อให้มันจะมีหนึ่งเดียวก็จริงนะคะ a มันไม่จำเพาะว่าต้องเป็นสิ่งสิ่งนั้นเท่านั้นเนาะดังนั้น a การผันมันจะต่างออกไปนิดนึงว่า มันจะต้องเป็น verb พหูพจน์เฉยเลยเนาะมันกลับใช้ต่างกันซะงั้น มันกลับเป็น verb พหูพจน์ซะงั้นนะคะ ทั้งทั้งที่ตรงกลางนี้เหมือนกันหมด โอเคไหมนะคะ ดังนั้นเอ่ออันนี้ลองดูตัวอย่างประโยคให้หน่อยเนาะเอ่อพี่เขียนว่า the ค่ะ the เนาะ great ค่ะ great ตรงนี้คือแทน adjective เนาะก็คือบางทีมันอาจจะมี adjective หรือไม่มี adjective ก็ได้เนาะอาจจะเป็นจำนวนนักเรียนปริมาณมากที่จุดๆๆเนาะหรือจะเป็นจำนวนนักเรียนเฉยๆแบบไม่มี great ก็ย่อมได้เหมือนกัน adjective คือจะมีหรือไม่มีก็ได้ the small the great the large the อะไรก็ว่าไปนะคะ ถ้าเราอยากใส่ไปขยาย number อีกทีเนาะใจความคือ the great ที่เป็น adjective นะคะ แล้วก็ number of เนาะ number of students เป็นนับได้พหูพจน์เห็นไหมคะ students เป็นนับได้พหูพจน์ is here is เป็น verb เอกพจน์เห็นปะเพราะมันใช้ the นึกออกไหมแต่ถ้ามันเปลี่ยนไปใช้ a นะแก ให้ดู a large number of cars ใช่ไหม large ตรงนี้แทน adjective ค่ะเนาะ number of อยู่ตรงนี้เนาะ number of อยู่ตรงนี้ ส่วนนับได้พหูพจน์คือคำว่า cars เออ a large number of cars ถ้าเป็น a เมื่อไหร่ ให้ใช้ verb พหูพจน์ทันทีเนาะ a large number of cars ต้องเป็น are เลยเห็นปะ are parking มันจอดอยู่ are parking มันจอดอยู่ต้องเป็น are ไม่เป็น is ต้องเป็นพหูพจน์โอเคป่ะตอนนั้นอันนี้ค่ะ ตัว number of จะบวกกับนับได้พหูพจน์เท่านั้น นับไม่ได้อีกอีกก้อนหนึ่งนะ นับไม่ได้ไม่ไม่อยู่ใน number นะโอเคป่ะ number ต้องนับได้ต้องนับเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่ได้นะคะ แล้วให้ระวัง the เป็น verb เอก a เป็น verb พหู โอเคไหมเคลียร์นะคะ อันแรกผ่านไปตัดทิ้งลาก่อยนะคะ ทีนี้มาดูอันถัดไปบ้างนะคะ ทีนี้น้องก็จะสงสัยว่า เออพี่แบบบ้านรถหรือคนหรืออะไรมันนับได้มันเป็น number ได้ แล้วถ้าตัวที่นับไม่ได้เราทำยังไงกับมันนะคะ เราจะไม่ใช้ number ค่ะคำตอบคือเราจะไม่ใช้ number เนาะมันจะเป็น a นะคะ แล้วก็มันจะเป็น quantity ปริมาณเนาะ deal ปริมาณ amount ก็ปริมาณเหมือนกันเนาะทั้งหมดนี้คือปริมาณหมดเลย เราจะไม่ใช้ในแง่ว่ามันเป็นอันที่มันเป็นเอ่อหน่วยหนึ่งหน่วยสองหน่วยสามหน่วยสี่เพราะมันนับเป็นเลขเป็นหนึ่งเป็นสองเป็นสามเป็นสี่บ้านหนึ่งสองสามสี่คนไม่ได้ถูกป่ะอันนั้นเรานับมันเป็นปริมาณค่ะ ว่าแบบ เออ มันมันมากน้อยอ่ะการแบบการบ้านที่นับไม่ได้เงินที่นับไม่ได้มันมากหรือมันน้อยนะคะ เราใช้สามคำนี้แทน number โอเคป่ะ amount quantity deal แทน number นะคะ ทีนี้นามต้องเป็นนามนับไม่ได้อย่างที่บอกเนาะเช่น an an amount of homework เนาะเอ่อ an amount of furniture furniture นับไม่ได้เอ่อ An amount of money ปริมาณเงินนับไม่ได้ พอมันนับไม่ได้ปุ๊บมันผันตามนาม verb ก็ต้องเป็น verb เอกพจน์เหมือนกัน พอนับไม่ได้คือนับเป็นหนึ่งก้อนไงนามใดๆก็ตามนับไม่ได้ก็ไม่ต้องนับค่ะ ก็นับเป็นหนึ่งก้อนอันเดียวเนาะแต่ในอันนี้ก็คือ a เหมือนเดิมนะคะ a small small นี่คือพี่เติม adjective ให้ด้วย ถ้าเผื่ออยากมี a small amount of money amount อยู่ตรงนี้เนาะเอ่อ of money ก็คือนามนับไม่ได้เห็นปะ a small amount of money is คือ verb เอกพจน์ค่ะเนาะ is verb เอกพจน์ is needed to tip the waiters waiters แปลว่า บริกรค่ะ บริกร บริกร อืม waiter คือบริกรเนาะเอ่อมีเงินปริมาณเล็กน้อยที่ต้องใช้ในการที่เราจะ tip the waiter ก็คือให้ทิปกับ waiter นั่นเองเนาะให้ทิปแก่แบบปกติสมมติแบบไปทานอาหารสมมติที่อเมริกาอย่างเงี้ยค่ะเป็นวัฒนธรรมใช่ไหมต้องให้ทิปตลอดอะไรเงี้ยเออแต่ต้องใช้เงินปริมาณเล็กน้อยในการที่จะเออให้ทิปเนาะ is needed เห็นไหม is คือ verb เอกพจน์ค่ะ is needed to tip the waiters โอเคไหมนะคะดังนั้นใช้งานตารางนี้ได้แล้วเนาะเนาะอ่านอ่านเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะเนาะอ่านเป็นแนวนอนแบบนี้นะคะเออแล้วมันก็คั่นกันอย่างนี้โอเคไหมนะจ๊ะมีสามอันหนึ่งสองสามโอเค คิดว่าน่าจะเข้าใจนะคะคิดว่าน่าจะเข้าใจอ่ะเดี๋ยวเราไปต่อกันเลยนะคะ ไปดูหน้าตาของแบบฝึกหัดนิดนึงไปดูหน้าตาของแบบฝึกหัดเอ่อเขาจะให้เราเลือกนะคะ เลือกตัวเลือกคำไปเติมให้มันถูกให้มันควรนะคะ แต่ทีนี้นิดนึงว่าเออเขาก็เขียนมาเนาะว่า number of เนี่ยต้องใช้กับ plural noun ต้องใช้กับนามพหูพจน์ที่นับได้ เพราะ number นับเป็นเลขได้ก็ต้องนับได้พหูพจน์นะคะ ทีนี้ amount อะจ๊ะ amount เนี่ยเขาแยกมาให้นิดนึงว่า amount กับ quantity ต่างกันยังไงเนาะเขาก็บอกว่าโอเคแกฟังนะ amount เนี่ยค่ะ มันคือปริมาณนามที่นับไม่ได้ ที่มันจะหมายถึงไอเดียที่เราไม่สามารถที่จะเห็นหรือสัมผัสได้ เออไอเดียบางอย่างที่เราไม่สามารถเห็นหรือสัมผัสได้จะเป็น amount ซะส่วนใหญ่ โอเคไหมแต่ถ้า quantity ค่ะ เอ่อ quantity เนี่ยจะหมายถึงนามนับไม่ได้ที่ส่วนใหญ่แล้วเราจะสามารถเห็นหรือสัมผัสได้ เออ quantity เนาะ quantity ส่วนใหญ่จะเห็นและสัมผัสได้ amount จะเห็นและสัมผัสไม่ได้นะคะ ยกเว้นอยู่คำเดียวคือ money เนาะ money จะเป็น money จะเป็น amount money จะเป็น amount อืมอ่ะนะคะ ให้ลองทำแบบฝึกหัดนี้เนาะ มันมีหนึ่งถึงแปดข้อตรงนี้นะคะ แล้วก็ทำต่อยาวมาเลยค่ะ ต่อยาวมาเลยเนี้ยเขาจะเริ่มให้เราเลือกแล้วว่าแบบ เออ ถ้าสมมติเลือกแบบนี้มันต้องผันยังไงนะคะ ให้เราเลือกตัวที่ผันไปเติมในช่องเนาะเอ่อเดี๋ยวลองดูค่ะ เนาะ ลองดูใช้กฎตารางเดิมที่เราจดไปข้างบนเนาะ ลองทำดู